สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับผึ้งนิสสันเพื่อนที่แสนดีกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เพิ่งมาพร้อมกับรถ NISSAN TERRA รุ่นนี้นะคะ เป็นรุ่น วี แอล สี่คูณสี่ ค่ะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ และโปรโมชั่นของเดือนนี้นะคะ ดาวเริ่มต้นเพียง แปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ หรือว่าเพื่อนๆจะเลือกรับเป็นดอกเบี้ยพิเศษก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เป็นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะ เดี๋ยวเพิ่งพาไปชมรอบๆรถกันนะคะว่าคันนี้มีออปชั่นอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวเพิ่งพามาดูที่ด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะจะเป็นกระจังหน้าโครเมียมค่ะ เป็นแบบ V-Motion แบบนี้เลยนะคะ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของทางนิสสันค่ะ ดูทำให้รถดูโดดเด่นมากๆนะคะ ไฟด้านหน้านะคะ รุ่นนี้จะเป็นแบบ Cross Eye แอล อี ดี ค่ะ มีระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัตินะคะ มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะคะสำหรับรุ่นนี้ค่ะ แล้วก็จะเป็นไฟตัดหมอกรุ่นนี้นะคะ ไฟตัดหมอกก็จะเป็น แอล อี ดี เช่นเดียวกันค่ะ มาพร้อมกับโครเมียมตัดตรงนี้นะคะทำให้รถดูโดดเด่นขึ้นค่ะ พร้อมกับเซ็นเซอร์เซ็นเซอร์หน้าก็มีเช่นเดียวกันค่ะ เดี๋ยวไปดูด้านข้างกันบ้างนะคะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ ด้านข้างจะเป็นมาพร้อมกับล้อแม็กนะคะ ขอบ สิบแปด ค่ะ ขนาดยางจะอยู่ที่ สองห้าห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด นะคะ ล้อปัดเงาเป็นแบบนี้แล้วนะคะทำให้รถดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นค่ะ ดูหรูหราและดูพรีเมียมนะคะ ด้านข้างก็จะตกแต่งด้วยโครเมียมเช่นเดียวกันนะคะ กระจกมองข้างจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวเป็น แอล อี ดี ค่ะ มือจับก็จะตกแต่งด้วยโครเมียมเช่นเดียวกันนะคะ เพิ่มความหรูหราให้กับรถค่ะ ราวหลังคาก็เป็นสีโครเมียมค่ะ มาพร้อมกับบันไดข้างนะคะ สีโครเมียมตัดด้วยสีดำค่ะ ขึ้นลงสะดวกด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูด้านท้ายกันบ้างค่ะ สำหรับด้านท้ายนะคะ จะมาพร้อมกับสปอยเลอร์หลังนะคะ รุ่นนี้มีให้จากโรงงานเลยค่ะ ไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี Signature นะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ มองเห็นชัดเจนในยามค่ำคืนนะคะ ไฟด้านหลังค่ะ ระบบเปิดปิดฝาหลังนะคะ ก็จะเป็นระบบไฟฟ้าด้วยนะคะ เป็นแบบ Kick Sensor ค่ะ หรือว่า Auto Liftgate ค่ะ ถ้าเรายื่นเท้าเข้าไปนะคะ แบบนี้นะคะ ก็จะมีเซ็นเซอร์ค่ะ ตรวจจับเปิดประตูให้เราอัตโนมัติเลยค่ะ สะดวกสบายมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเพิ่งพาเพื่อนๆไปชมภายในห้องโดยสารกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูภายในห้องโดยสารกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้นะคะจะเป็นสี two-tone ค่ะ สีดำตัดด้วยสีแดงเบอร์กันดีนะคะ เป็นแบบนี้เลยค่ะ ดูสปอร์ตและดูเท่มากๆนะคะ สำหรับหน้าจอนะคะ หน้าจอด้านหน้าจะขนาด เก้า นิ้วค่ะ รองรับ Apple CarPlay นะคะ และ Android Auto ค่ะ มาที่ฟังก์ชันตรงนี้บ้างนะคะ ตรงนี้จะเป็นปุ่มนะคะ เอ่อ เป็นเบรกไฟฟ้าด้วยนะคะ แล้วก็พับเบาะที่สองได้จากตรงนี้เลยค่ะ สะดวกสบายมากๆเลยนะคะ การขับขี่ก็สามารถเลือกได้นะคะ แบบ โฟร์ Low โฟร์ High นะคะ สามารถเลือกได้จากตรงนี้เลยค่ะ ตรงนี้จะเป็นกล้องมองหลังนะคะ สามารถดึงภาพจากด้านหลังขึ้นมาที่หน้าจอตรงนี้ได้เลยนะคะ เพิ่มความปลอดภัยให้กับลูกค้าค่ะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ ก็จะได้เป็นลำโพง แปด ตัวนะคะ เป็นลำโพงโบสค่ะ ซึ่งเครื่องเสียงดีมากๆนะคะสำหรับรุ่นนี้ค่ะ คอนโซลก็จะเป็นสีแดงเบอร์กันดีแบบนี้เลยนะคะ ดูสปอร์ตมากๆค่ะ พวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยก็จะเป็นแบบสามก้านแบบนี้นะคะ มีปุ่มปรับเครื่องเสียงที่พวงมาลัยค่ะ ปุ่มรับสายวางสายโทรศัพท์ได้นะคะ จากตรงนี้เลยค่ะ ตัดด้วยโครเมียมนะคะ เพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นหนังหุ้มหนังด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเพิ่งพาไปดูห้องโดยสารตอนสองกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับห้องโดยสารตอนสองนะคะ ก็จะขึ้นลงนะคะ สะดวกสบายค่ะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังก็จะมีแอร์หลังให้นะคะ มีที่ชาร์จไฟให้เหมือนกันค่ะ ด้านหลังก็จะมีแอร์ตอนหลังให้แบบนี้เลยนะคะ สามารถปรับได้ค่ะ แล้วก็มากับ หน้าจอนะคะ ขนาด สิบเอ็ด นิ้วค่ะ สามารถดูหนังฟังเพลงค่ะ ดู Netflix ได้จากตรงนี้เลยนะคะ ให้ความสุนทรีให้กับลูกค้ามากๆค่ะ เวลาเดินทางไกลนะคะ เดี๋ยวเพิ่งพาไปดูตอนที่สามนะคะ ค่ะสำหรับผู้โดยสารตอนหลังนะคะ ก็ขึ้นลงสะดวกสบายนะคะ เพียงพับจากตรงนี้นะคะ ก็สามารถขึ้นได้เลยนะคะ หรือว่าจะเลือกพับจากตรงกลางก็ได้นะคะ จะมีปุ่มให้กดค่ะ ก็กดแล้วก็พับได้เลยแบบนี้นะคะ ก็ขึ้นลงสะดวกมากๆค่ะ เดี๋ยวเราไปย้ำโปรโมชั่นกันที่ด้านหน้าอีกทีนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับโปรโมชั่นรุ่นนี้นะคะ ก็ดาวเริ่มต้นเพียง แปดหมื่นเก้าพัน นะคะ หรือจะเลือกรับเป็นดอกเบี้ยพิเศษก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนสนใจนะคะ สามารถทักพึ่งเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง เจ็ด สี่ สอง สาม เก้า เก้า สี่ นะคะ หรือจะแอดไลน์มาคุยกันก็ได้ค่ะ พึ่งยินดีให้คำปรึกษานะคะสำหรับคลิปนี้พึ่งขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ